สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำเมนูแกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่านะคะ วันนี้เราใช้พริกแกงใต้นะคะ เช่นเคยนะคะ อัตราส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนไปดูได้ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่หัวกะทินะคะ เคี่ยวจนหัวกะทิเดือดดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการใส่พริกแกงค่ะ และใช้พริกแกงใต้นะคะ กะปิค่ะ จากนั้นคนให้พริกแกงแล้วก็กะปิเข้ากันดีนะคะ เคี่ยวพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนละลาย แล้วก็ให้กะทิแตกมันหอมดีนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ แตกมันแบบนี้นะคะ จากนั้นเติมหางกะทิเลยค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวจนกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานชอบเค็มเติมรสได้เลยค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จนน้ำกะทิเดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่ปลาดุกค่ะ เราหั่นและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดจัดนะคะ ถึงจะใส่ปลาได้นะคะ ป้องกันการคาวจากปลานะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามคนแล้วนะคะ รอจนปลาสุกดีนะคะ ชิ้นไหนที่ไม่โดนน้ำ รอจนเนื้อปลาสุกดีด้านหนึ่งแล้วถึงจะกลับด้านนะคะ เราจะไม่คนบ่อยนะคะ ใช้กลับทีละตัวเลย เมื่อกลับด้านปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะโรยใบมะกรูดค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จนเนื้อปลาสุกดีนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วนะคะ เนื้อปลาสุกดีตามชอบแล้วเราจะโรยใบยี่หร่าลงไปค่ะ ใบไหนที่ใหญ่เกินไปสามารถหั่นได้นะคะ ใบยี่หร่านี้ของแอดนะคะ ได้จากสวนเลยค่ะ แอดปลูกเองนะคะ ใบจะไม่ใหญ่มาก หอมน่าทานมากเลยค่ะ ต้องรีบเอามาทำอาหารก่อนนะคะ ก่อนที่หนอนจะเอาของเราไปกินหมดนะคะ เกลี่ยเล็กน้อยนะคะ ให้ใบยี่หร่าโดนน้ำแกงนะคะ เพื่อให้สุกนะคะ จากนั้นเราเคี่ยวไปก่อนนะคะ ต้มไปพักประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้ใบยี่หร่าสุกดี อันนี้แล้วแต่นะคะ ใครชอบใบยี่หร่าสุกมากก็เคี่ยวให้นานกว่านี้นิดนึงนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงปลาดุกใบยี่หร่านะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แอดขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ คลุกข้าวร้อนๆนะคะ โรยน้ำปลาอีกนิดนึง เฮ้ย อร่อยมากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ